เดินชิวๆไปทำงานอีกแล้วนะจ๊ะลงจากรถไฟ ก็จะไป ต่อชิวๆเจ้าวันนี้ เดินชิวๆ ทำไมมาเร็วจังเลยวันนี้วะอ๋อ <laughs> ขึ้นรถเร็ววันนี้วะ ต้องมารออีก เซ็งเลยกู ตอนแรกว่าจะเข้างานสายวันนี้ ดันมาก่อนสิเนี่ย <laughs> เอาบรรยากาศมาที่เก่าเวลาเดิมนะพี่น้องนะ หมองเก่าเคยเห็นงานนะพี่น้องนะ เอาบรรยากาศวิว ตอนเช้าๆมาให้ เพื่อนๆชมนะจ๊ะ บรรยากาศก่อน ทำงาน อันนี้เป็นเมืองสต็อกโฮล์มเมืองหลวง เมืองหลวงแต่มันอีกฝั่งหนึ่งของ เมืองหลวง <laughs> ตรงนี้มันเป็น ทาวเป็นที่เดิน ถ้าเป็นหน้าร้อนจะ คนเยอะมากในแถวนี้ ก็จะมานั่งกินเบียร์สมัยก่อน แต่ถมปั๊มกินเบียร์แถวนี้บ่อย จะมีร้านค้าร้านอาหาร เปิดขายพวกดอกไม้พี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งกินเบียร์แต่เป็นหน้าร้อน จะมานั่งกินเบียร์แถวเนี้ย นี่ที่เคยถ่ายให้เพื่อนๆดูต้นคริสต์มาสนะ อันนี้ก็เป็นบาร์เหล้าจะมา จะเป็นหน้าร้อนแต่ว่าหน้าเขาเปิดอะ จะเปิดหน้าร้อน ตรงนี้ก็เป็นไอ้ ตึกอะไรวะตึกเออ พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ของสต็อกโฮล์ม อันนั้นก็เป็นโรงแรมนะตึกนั้นนะโรงแรม อันนี้ก็ต้นคริสต์มาสสวยมากแต่พี่น้องเอ้ย ไปถ่ายให้เพื่อนๆชมนะจ๊ะ มาถ่ายต้นคริสต์มาสให้ชม สวยๆบรรยากาศ บรรยากาศยามเช้าประมาณ ใกล้จะแปดโมงแล้วแหละก็ประมาณ แปดโมงเช้า เออ ใช่ แปดโมงเช้าแล้ว นั่นก็จะเป็นโรงแรมนะจ๊ะ โรงแรม อันนี้ก็เป็นร้านค้ายังไม่เปิด เพราะว่ามันยังเช้าอยู่ นั่งรอก่อนพี่น้อง ใครเอาแก้วมานั่งกินตรงนี้วะ ไม่เก็บ นั่งรอก่อน รอชิวๆพี่น้องเอ้ย รอถ่ายต้นคริสต์มาสให้พี่น้องชมจ้ะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นตึกสวย ตึกมีตึกเดียว เอ้ย เป็น เป็น เอ่อ เขาเรียกคอนโดพี่น้องเอ้ย คอนโด นี่แหละสูง <laughs> สูงคักสูงแน่ละพี่น้องสำหรับประเทศนี้ เขาสร้างสูงได้แค่นี้ละตึก <laughs> นี่ละตึกเกินคอนโด ประเทศนี้เขาบ่ค่อยสร้างตึกสูงดอกพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ต้นคริสต์มาส สวยๆบรรยากาศน่าชม ตอนเช้าแถวนี้ก็จะเป็นบ้านลูกค้าเดินไปตรงนี้นะพี่น้อง บ้านลูกค้าก็ไกลเดินไปนี่แป๊บเดียวสามนาทีถึงตรง ข้างๆกับโรงแรมนะพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สะใภ้สวีเดนจ้า ทำงานต่อไปนะคะ สู้ๆจ้า อย่าลืม รักษาสุขภาพนี่นะจ้าทุกคนเพื่อนๆ รักทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ